สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ ช่วงนี้นะ ของใหม่ของเดือนกุมภาก็น่าจะวางจำหน่ายแล้วครับ ดีลักคาล้อยางกับเซ็ตตรุษจีนนะ เออนะ เดี๋ยวเราไปออกล่ากันครับทุกคนไปครับ มาถึงเซเว่นเรียบร้อยครับทุกคนเซเว่นนี้พี่กิตก็มาบ่อยแล้วครับชอบมีของดีๆมาลงก่อนเสมอเลยครับเอาไปดูรอบนี้มาหรือยังครับถ้ามาแล้วก็จะได้จัดกลับบ้านก็จบเลยครับทุกคนครับนู่นนะนี่แผนกของเล่นเขาก็วางอยู่ตรงนั้นแล้วครับทุกคนอือหือนี่ไงนี่นี่นี่เดินมาเดินมานะนี่ครับอยู่มุมนี้โอ้โห อลังการมากทุกคนนะเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นเห็นแวบแวบนี่ มาแล้วก็ซิล่า อาร์ สามห้าสีส้มนะนี่ครับเซตตรุษจีนนะนี่ครับตัวนี้เป็นออดี้ครับทุกคนครับ เป็นออดี้นะเออแล้วมีคันไหนอีกมั่งเนี่ยเซตตรุษจีนเนี่ยฮะ โอ้นี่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 คันสีดำนี่ Range Rover Evoque โอ้โห สีดำหลังคาแดงนะจะบอกดำก็ไม่ใช่นะก็ยังมีแดงอยู่นะอื่นๆนี่ก็เอ้ยมี Honda Civic มาเพิ่มนะแต่จะมีวิบวับอีกไหมเดี๋ยวเล็งนิดนึงครับทุกคนครับอ่าหาดูก่อนหาดูก่อน มีไหมเนี่ยอ่านี่ครับนี่นะก็มีเซตตรุษจีนแล้วก็นี่ครับสามคันมั้งนะครับที่นี่นะ เออเดี๋ยวมาดูมุมนี้นะดีลักคามีไหมเนี่ยโอ้ว้าวนี่ไง <laughs> ฮ่าอู้นิสสัน จี ที อาร์ สีม่วงล้อทองครับทุกคนโอ้ยคันนี้ต้องจัดนะเออแล้วก็มีนี่ครับนี่รถตู้โฟล์กนะเปิดหลังคาได้นะครับคันออกสีเทาๆดำๆแล้วก็อีกคันหนึ่งอ่าที่นี่ก็มีคันสีเหลืองครับทุกคนโอ้ว้าวว้าวดีลักคาอุ้ย ยังมีกบแดงดราม่ามาวางขายอยู่เลยนะ <laughs> เออสามร้อยกว่าบาทนะครับทุกคนสามเก้าห้ามั้งนะเออกบแดงดราม่านะอื่นๆนี่ก็ล้อโตนะนี่มีล้อโตครับทุกคนนะเออเอ๊ะจะจัดคันไหนกลับไปเนี่ยจะเพิ่งจัดเยอะเลยแล้วกันเดี๋ยวพิจารณาเอาอันไหนดีเนี่ยนะเออมันเยอะจริงๆนะครับทุกคนนะเวลามาเห็นนี่ก็อ่ะงั้นเอาคันเหลืองนี่แล้วกันนะรถตู้เปิดหลังคานะแล้วก็เอา จี ที อาร์ ล้อขอบทองเนี่ยนะอ่ะจัดไปก่อนแล้วกัน แล้วก็นี่เอา Range Rover นะเอาไปเพิ่มก่อนนี่ครับจัดมาสามคันก่อนนี่สามคันนี้ก็โอ้โหก็อาการหนักแล้วครับนะเอออย่าเพิ่งทยอยจัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพี่กิตก็จัดทีละไม่เยอะครับทุกคนนะแต่ก็แอบครบอยู่เหมือนกันนะครับหลังๆก็แอบครบเซตไม่ได้เอามาให้ดูครับนี่ครับจัดไปสามคันไปจ่ายตังครับ อ่ะนี่ครับจ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับ ได้มาสามคันครับ รถโฟล์กสีเหลืองนะ แล้วก็ จี ที อาร์ ม่วงขอบทอง แล้วก็ Range Rover โอ้โหสีดำล้อใบพัดครับทุกคนสวยมากนะ อย่าลืมไปจัดกันครับ เริ่มจะทยอยลงแล้วครับนะ เออ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ